ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันกับน้องไปเที่ยวทะเลในตอนวันเกิดของฉัน ไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย ทำการบ้านดีกว่า จะว่าไปแล้ว การบ้านแต่ละข้อมีแต่ข้อยากๆทั้งนั้นเลยอะ ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบทำสิ เย้ ในที่สุดก็เสร็จแล้ว เล่นเกมดีกว่า เล่นเกมอะไรดี เล่น Free Fire ดีไหม โอ้ย เราไม่ชอบ งั้นเดี๋ยวเราเล่นซากุระดีกว่า น่าเบื่อจริงๆเลย วันเกิดเราทั้งที อะไรกันเนี่ย แล้วนี้ก็เป็นงานวันเกิดเราด้วยนะ แต่อยากจะไปเที่ยวจัง จะไปไหนดี เอ๊ะ คิดออกแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ไปทะเลใกล้บ้านสิ ทะเลใกล้บ้านเนี่ย เป็นทะเลที่อยู่ไม่ไกลมาก ถ้าอย่างนั้นเราไปบอกน้องดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาน้องไปทะเลด้วย ใบเตย เอ็กเกอร์ เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวทะเล เพราะวันนี้เป็นวันเกิดพี่ อ๋อ เหรอครับพี่ อ๋อ เหรอคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะ เพราะว่าชุดพี่มันดูเชยอะ อ๋อ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ เปลี่ยนชุดดีกว่า อาบน้ำ เอ้ย สบายจริง ไป งั้นก็ไปอาบน้ำกันเลย ไม่ใช่สิ ไปแต่งตัวกันเลย ช่วงนี้พูดผิดบ่อยแฮะ เอาไปชุดไหนดีเนาะ จะว่าไป หาชุดไหนดี เอาชุดนี้ดีกว่า เฮ้ย ไม่เอา มันเชยนี่ เอาชุดนี้แหละ สวย เสร็จแล้วจ้า โอ้ สวยมากเลยครับพี่ ไปไปไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทะเลใกล้ใกล้ๆนี้แหละ ไปไปไป ชักช้ามาได้แล้ว เดี๋ยวขับรถไปใกล้ๆนี่แหละ มันจะไม่ไกล อ้าว เย็นซะแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก จัดตอนเย็นนี่แหละ ดีแหละ พวกทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวขอแวะซื้ออะไรก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะรีบไปเที่ยวกัน จะไปเที่ยวไวเกินก็ไม่ดีแฮะ หาอะไรกินสักหน่อยคงจะได้ เฮ้ยน้องเราช้าจริงๆเลยแต่ช่างเหอะ เรื่องของน้องไม่ใช่เรื่องของเราซะหน่อย เราก็ไปเลยสิจะรออะไร ไอ้ยาทำไมเขาไม่อยู่แบบนี้เนี่ย แต่ช่างเหอะ ซื้ออะไรดี เขา แอปเปิ้ลดีไหมน้ำแข็งใสกล้วยปิ้ง ไม่เอาดีกว่าฉันไม่อยากกินอ่ะ คุณลุงคนนี้ขายอะไรเนี่ย ข้าวจี่เหรอแต่เราไม่กินดีกว่า ซื้อปลาหมึกดีกว่า คุณลุงคะ อ้าวน้องเพิ่งมาเนี่ย แต่ช่างเหอะ คุณลุงคะหนูขอซื้อปลาหมึกหน่อยค่ะ กี่ไม้เหรอจ๊ะ โอ๊ย3ไม้ค่ะ โอเค ไปกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอะ ไปขึ้นรถกัน จะได้รีบไปจัดงานวันเกิดพี่ที่ทะเล อย่าช้าดิเร็วๆขี้เกียจรอ ถ้าน้องไม่รีบเดี๋ยวเรารีบเองก็ได้ งานวันเกิดเราเริ่มอยากจัดแล้วเนี่ย เดี๋ยว ใบเตยอย่าช้าสิเร็วๆ ไป เดี๋ยวเราไปทะเลใกล้บ้านนี่แหละ ดีสุด อันนี้จะต้องหาที่จอดรถอุ๊ยนั่นไงเขาเปิดไฟสว่างไสวสวยงามมากๆเลย จอดไว้ตรงนี้แหละคงจะไม่มีใครกล้าเดินมาหรอกเนาะไป เอ๊ะ โหโหโหล่มพังละเลนะลาดละเนระนาดเลยเนี่ย ไปไปไป สงสัยลมแรงละมั้ง ไปกันเลย มันจะดีจริงๆเลยเนาะ เร็วๆหน่อยชักช้าอะไรเนี่ย มาเร็วๆสิ จะว่าไปแล้วนี่ เรารอเดือนนี้มาตั้งนานแล้ว เราก็เกิดตั้งเดือนธันวา นานก็นาน กว่าเราจะได้มาถึงวันเกิดเรา รอเกือบจะเป็นปี ในที่สุดก็ถึง4 ธันวาสักที ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรา ไปหาที่นั่งกินอะไรอร่อยๆแถวๆนั้นก่อนดีกว่า ใบเตยเอ็กเกอร์ก็บอกแล้วว่าไงอย่าช้ามาเร็วๆมาเร็วๆจ้า เร็วๆหน่อยสิ ที่นั่งนั่งไหนดีเนี่ย วินั่งตรงที่มีร่มดีกว่า ตรงที่ไม่มีร่มนั่งยากไปหน่อย ก็รีบมาสิ ก็ไปนั่งสิรออะไรจ๊ะ โอ๊ย เป็นอย่างนี้แล้วพี่เปลี่ยนโต๊ะดีกว่า นั่งโต๊ะนี้แหละ ดีสุด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาชนเก้าอี้แบบนี้มันก็เป็นงี้สิเก้าอี้มันก็ยิ่งไม่ดีอยู่โอ๊ยไม่เป็นไรเปลี่ยนโต๊ะใหม่ก็ได้ เดี๋ยวนั่งรอคนมาทำอีกแป๊บหนึ่งคงจะได้แหละ โปรดติดตามตอนต่อไป Ep2 นะจ๊ะ